つけてくれる人がいなくて。
แล้วก็อาบน้ำสระผมนี่นะคะ เอกับทากะก็จะลงไปแช่
どうなの？どうなの？
よかったね。
明日は天気がいいってから見えるかな。
こんな感じでした。
あー、本当だ。
<laughs>
ちょっと雲が、霞がかかってるけど。
そうなんです。ちょっと今日
โอ้โห
はい。
เตะด้วยเตะด้วย
ああ、嬉しい。嬉しくなっちゃった。
うん。行っていたの？
ดูดูดู
我が息子へ。あ、そうですか。
โอ้โห
そうですか。そうですか。お腹出してくれて。
甘え
余裕。
เกินไปไหมนะใจ
甘えちゃったな。あかんねかんだら。甘えてたな。
โอ้ยได้สกีละ
どうなの？壁につけてくれる人がいなくて。
したな。
ตกใจเสียงนาฬิกา
あ、そうやってくださいって言ってます。はいや、はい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 。はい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 。
おやすみなさ
はい、
おやすみなさい。
い。ございます。
おやすみなさいませ。
よしよしよし。
เจ้าของน่ารักมากเลยค่ะ รักนะโตจังมากเลย
เจ้าของก็คนที่วันที่สองใช่ไหมเรา ก็เลย
สนิทแล้ว
คือชิงว่าวันนี้นะเราพักชั้น3แล้วก็ลิฟต์นี้คือสำหรับอาหารครับ
ส่งอาหาร
ส่งอาหารของนำไม่ได้ แล้วก็ขอยืมจานถ้าเก็บซ่อมได้นะ อะไรก็ได้ อีกคนหนึ่งคืนนี้แค่เรากันนะ
ทำไมคุณ <laughs> เปิดไฟด้วย
แล้วก็นี่ห้องน้ำพับลิก
คือห้องบางห้องอ่ะไม่มีห้องน้ำในตัว ก็คือมาใช้ห้องน้ำรวมนะคะ
ใช่
ห้องน้ำนี้ ก็น่ากลัวนิดหน่อย
ใช่ฟันとかล้างมือ
ใช่ แปรงฟันล้างหน้าตรงนี้
ทุกคนจำได้ไหมตอนทากะกับเอจังพักนากาซากิบ้านคนลุงคุณแม่ประมาณนี้
แต่ห้องเราใหญ่สุด ใหญ่สุดนะ โอเค
รออยู่แล้วนะตัวรออยู่แล้วไอ้จ้ะรออยู่แล้ว
ไหนน้องเต๋อพาไปดูหน่อย โอเค โอ้ยเรียกแม่เข้าห้อง โอเคไปไปไปโอ้ยโต
ไป
happy เพราะว่าเราพักที่นี่นะคะ วันนี้เป็นคืนที่2 คืนแรกที่เรามาถึงที่นี่เราพักที่นี่แล้ว แล้วเราก็ย้ายโรงแรมไป2คืน แล้วเราก็กลับมาที่นี่ก่อนที่จะกลับเกียวโตนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเดียวในที่โรงแรมนะคะ ที่มีห้องน้ำกับห้องอาบน้ำอยู่ในตัวนะ คือห้องใหญ่ที่สุด พอเราเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นที่เก่าๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะคะ 2ชั้น มีแก้ว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ อ่างอาบน้ำใหญ่มาก นี่ อ่างสะอาดมากนะทุกคนไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลย คือสะอาดแบบสะอาดมากค่ะ น้ำก็คือจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ห้องน้ำนะคะ ที่นอนก็จะเป็นฟูตงธรรมดาแต่ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยหนาวแล้วก็ผ้าห่มแค่ผืนเดียวก็โอเคนะ ห้องใหญ่มากๆเลยค่ะ กี่ทาทามิอะทะกะ ประมาณ9เสื่อค่ะ ก็ถือว่า9นี่ก็คือใหญ่มากนะ ใช่ ห้องใหญ่มากเลยค่ะ ข้างในก็ยังดูโอเคนะ ยังดูใหม่อยู่นะคะทุกคน ด้านนี้ก็จะมีทีวีให้ มีแก้วชา มีน้ำชานะคะ แล้วก็มี ปลาคราฟ
อืม
ถ้าค่ะบอกว่าสำหรับญี่ปุ่น คือปลาคาร์ฟนี่คือโชคดีนะ
そうね。
โรงแรมนี้มีตุ๊กตานี้ด้วย ตู้นี้ก็จะเป็นตู้เก็บผ้าห่มนะคะ เปิดดูแล้วตู้เก็บผ้าห่ม มีแอร์เก่าๆนิดนึงแต่ก็เย็นอยู่นะคะ เพราะว่าห้องนี้เราพัก คืนวันแรกที่เรามาแล้ววันหนึ่งนะ นี่ก็จะมีเสื้อผ้ามี ผ้าเช็ดตัว ให้ด้วยนะ ข้ามโรงแรมก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นมี ร้านขายยา มีร้านอาหารที่เราไปกินกันเมื่อกี้ตอนเย็นด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือนัตโตจังพักได้ด้วย คุณป้าใจดีมากเลย โรงแรมนี้สุนัขพักได้นะ
ทุกคนนะคุยมา พักห้องญี่ปุ่นคุยสงสัยไหมที่นี่เรียกว่าอะไร ที่นี่คนญี่ปุ่นก็ รู้จักคนน้อยนะชื่อฮิโรเอ็นครับแล้วก็มีความหมายทำไมอะไรรู้ไหม ว่าอันนึงว่าปรับห้องปรับ สูบบุหรี่หรือว่าปรับนะ แล้วก็กินน้ำชาได้ด้วยอีกอันนึงทากามากิอัง ว่า โปรเทคทาตามิอันนี้ จากไฟจากซันนี่โปรเทค มีอันนี้แห่งห้องกว้างกว่า มีหลายความหมายฮิโรเอ็น
ทำให้รู้สึกห้องดูใหญ่กว่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
そうそうそうで本
สำหรับทากะรู้สึกญี่ปุ่นมากไหม
มันมีอันนี้ญี่ปุ่นมากนะ
หมู่นี้สมัยนี้บ้านแบบนี้ไม่ค่อยมีนะทากะ
ไม่โดยเฉพาะห้องญี่ปุ่นโรงแรม ใช่ใช่
ใช่
อืม
แล้วโรงแรมนี้คือวิวติดทะเลเนาะ
ใช่
ตรงข้ามเป็นป้ายรถเมล์เลย
ดี
จากห้องก็คือวิวทะเลแล้วก็ซากุระ ท่าเรือนะคะ แล้วก็นะคะที่นี่ที่เอชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ Wi-Fi ค่ะ Wi-Fi ของคุณป้าคือแรงมากนะทุกคนคือแบบ ดู YouTube ดูหนังเล่น Facebook Instagram Facebook Omiyage Japan นี่คือดูได้แบบเร็วมากเลยนะคะ คือ Wi-Fi คุณป้าแบบเร็วมากจริงๆ แล้วก็มีแผนที่แผนผังต่างๆให้นะ คือแบบดีมากชอบมากเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ เอกับทากะก็ไปกินข้าวที่ร้านปลาสดข้างๆโรงแรมมาแล้วที่รีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อร่อยมากไปกินซ้ำสองนะทุกคนคือแบบทากะชอบมากเบิ้ลข้าว2จานเลยอะคืออร่อยมากจริงๆสำหรับใครที่มาพักโรงแรมคุณป้านะคะ ก็สามารถที่ตามไปกินข้าวปลาสดร้านข้างๆได้เลยนะ คือครบมากมีเซเว่นมีโรงแรมแล้วก็มีข้าวปลาสด เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เอกับทากะก็ สนุกนะคะ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวเอจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องอาบน้ำนะคะ ห้องออนเซ็นของโรงแรมวินเทจของทากะนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเราสองคนไปดูห้องออนเซ็นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนเปลี่ยนชุดเตรียมที่จะไปออนเซ็นเรียบร้อยแล้วนะ
はい。
ที่โรงแรมของคุณป้านะคะ ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้
うん。
ในถุงนี้ก็จะมีผ้าเล็กๆสำหรับออนเซ็นนะ อุ๊ย มีอะไรนี้ด้วยนะคะแปรงสีฟัน
はい、あ、プレンスファンか、ほんまや。
เอ๊
が、あなた。
<laughs> ใช่ใช่ดีมากเลย
うん。
น่ารัก
やっていきましょう。
ส่วนนัตโตจังเดี๋ยวให้พักอยู่ที่นี่
パポン。
นอน ที่นี่นะคะจะเป็นชั้น2 ก็จะเป็นห้องอาหารมีไมโครเวฟ อุปกรณ์ให้ใช้ตรงนี้ได้นะ ถ้าใครกินอาหารที่โรงแรมอันนี้ก็คือจะเป็นห้องอาหารนะคะ นี่ ก่อนเข้าออนเซ็นสีแดงกับป้ายสีแดงก็คือมีคนใช้อยู่ ก็เข้าได้ ที่นี่สามารถเข้าได้เป็นครอบครัวเลย ถ้าใครมาแบบ
うん。
4-5 คนก็คือเข้าไปเลย 4-5 คนเข้าได้นะ ในนี้ก็จะเป็นเหมือนออนเซ็นปกติเลย แต่มันจะดูแบบเก่าๆหน่อยนะ ทุกคนดูเสียงไม้ดิ <laughs> ดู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  ออดแอดออดแอดมากนะ แต่เออะสิ่งหนึ่งที่แบบประทับใจมากคือมันสะอาด สะอาดแบบสะอาดมากทุกคน
เก่าแต่ว่าสะอาด
เก่าแต่ว่าสะอาดอะคือมันไม่ได้แบบข้างนอกอาจจะดูแบบพูดตามตรงก็คือดูโทรมๆหน่อย แต่ข้างในคือสะอาดมากเลยค่ะทุกคน ถึงของใช้ก็จะไม่ใช่แบบแบรนด์มีอะไรมันก็คือใช้ได้ แต่ว่าความสะอาดแบบให้คะแนนเต็มเลยอะมาครอบครัวก็คือใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ตากผ้าได้ทาโป๊นะ
ทำไม
<laughs> เข้าไปดูข้างในกัน มีนาฬิกาด้วย อ่ะไปเหมือนเพิ่งล้างพื้นใหม่มากอะมันยังไม่มีคนใช้ด้วย นี่ ก็เป็นสไตล์นี้เลย เอาเก้าอี้มานั่ง แล้วก็อาบน้ำสระผม ล้างตัวให้สะอาดก่อน แล้วเราก็ค่อยลงมาแช่ออนเซ็นตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เอกับทากะก็จะลงไปแช่กันสองคน ห้องใหญ่มาก เข้ามาได้เลยทั้งครอบครัวเลย นี่
ขับมาเร็ว
ดูนะตัวจังนะ
น่าจะ しぽしぽ
ดีค่ะยังไงอ่ะอุ้ยไหวไหมโอ้โหลำสบายนะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเค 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 ลูก อันนี้อีกลาดีใจไหม นอนอยู่เปล่า โอเค ไป เอาไปอีกแล้ว <laughs> แค่นี้ เอาของแม่ไปนอนทับ คอยดูนะ เวลามาเที่ยวแล้วมาแบบหลายวัน อย่างทริปเนี้ยเรามา4วัน
ใช่ใช่
มันไม่เหนื่อยเกินไปนะทากะเนาะ
อืมมีเวลาพักผ่อนบ้าง
ใช่ ไม่ต้องแบบตื่นเช้ามากหมายถึงว่าวันอื่นอะนะคะ
อืม
มีเวลาที่จะแบบ พักบ้างเงี้ย ก็คือเหมือนทากะเขาได้ทำงานแล้วได้พักจริงๆอะแบบการมาเที่ยวของเอกับทากะอะค่ะเช่นเราเลือกโรงแรมที่ราคาไม่ได้แบบแพงมากอย่างโรงแรมเนี่ยราคาคืนละ
ใช่ใช่ ครับ อืม คนละนุ่มมุนุ่มปัง
11,000 ตกคนละ
อืม
5,000 เยน นัตโตะอีก
ใช่
1,000 เยน
ใช่
แค่นี้เอง เราก็สามารถที่จะมาพัก
อืม
เป็น feel นอกบ้านได้ ได้พักผ่อนด้วย ได้มาเที่ยวด้วย สำหรับเอกับทากะ ส่วนใหญ่เวลาที่ไปเที่ยวก็คือจะพักโรงแรมราคาประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ
ใช่
อาจจะไปเน้นเรื่องราคากินซะมากกว่านะคะ เพราะว่าทากะกับเอแบบชอบกินชอบลองกินอะไรใหม่ๆ
ใช่
อย่างตอนเนี้ยซื้ออันนี้มาจ้ะ
สตรอเบอรี่อิซุ
ใช่ ที่อิสึมีชื่อเสียงคือสตรอเบอรี่ด้วย
ใช่เลยใช่เลย
แพ็คนี้นะคะ ใหญ่บึ้มๆเนี่ยแค่500เยนเองทุกคน คือถูกกว่าราคาซูเปอร์มาร์เก็ตอีก
อืม
ส่วนทากะเขาก็อยากจะกินสาเกอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ซื้อมา
โยยนะที่ไทยก็ขายตัวนี้
หลังออนเซ็นหิวน้ำจริงคอแห้ง
อืมโอ้ไม่ บำไหนบำไหน
อร่อยหมดแล้ว
嘘
ใช่
え嘘えプンプンプンไม่ใช่เหรอ
เพิ่งเปิด
พูดนายยัง
เพิ่งเปิด <laughs> หิวน้ำ อร่อยใช่ใช่คล้ายๆมาโฮจิจะแต่เป็นโฮชิจะโฮจิจะของที่นี่
อะไรอะไร 沼津อืม
ใช่ ไป
ทำไม อืม
หวานมาก
โอ้ยเนาะ
หวานมาก เนื้อแบบ หวานอะ
น้ำอยู่ อืม น่าต้องไม่ชอบ
จังไม่ชอบสตรอเบอรี่ มากินแล้ว เห็นปะ ถ้าเป็นเนื้อนะมาเลยเนี่ยโอ้เล็บลิ้นแบบเผ็ด
มาเลยมาเลย
<laughs> ก็ถ้าใครมาญี่ปุ่นนะ เอกับทากาอยากจะ ให้ทุกคนลองเปิดประสบการณ์มาพักโรงแรมเรียวกัง แต่เป็นเรียวกังแบบวินเทจนะทุกคนสักครั้งดูจะได้แบบ
ใช่ใช่
feel เหมือนเอกับทากะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
もっとやって。はいよ。もっとやってあげますよ。
嬉しい。こういう時は。